ต่อ สู้อย่าสู้เนาะ สู้ นะ เอาได้ตัวแล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ต้องแข็งแรงนิดนึง ได้ครับ ครับวันนี้ก็เจอช่วงบ่ายก็อยู่ริมทางรถไฟสายเก่าตรงใกล้ๆตลาดคลองเตยนะครับก็ มีตัวเงินตัวทองครับก็ตัวไม่ใหญ่มากเด็กๆนะฮะเดี๋ยวจะดำเนินการจับ บ้านเลขที่128นะฮะเดี๋ยวดูครับเห็นไปเลยครับเห็นนะเห็นไปเลยครับอันนี้เห็นหัวมันติดอยู่ตรงถังแก๊สนะครับเห็นไหมฮะ เห็นนะฮะเห็นแก๊สนะเดี๋ยวผมจะทำการจับเลยนะครับถ้าทางเขาจะติดนะฮะเดี๋ยวผมก็จะจับแล้วก็ใส่กระสอบนะครับ ถ่ายไว้ถ่ายไว้พี่ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายนู้นไว้ถ่ายไว้ อันนี้ก็ระหว่างการเตรียมอุปกรณ์เอาผ้าวิเศษมา ผืนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตามด้วยถุงมือนะครับจับนิดหนึ่งการบาดเจ็บนะฮะ เห็นนะฮะ ติดอยู่ถังแก๊สเนี่ยฮะ เดี๋ยวคุณพี่ผู้หญิงช่วยปิดประตูหน่อยนะครับ
วิ่ง
นะฮะ
คุณระวังนะ
เดี๋ยวไว้ฮะ ต่อสู้กับผมก่อน นะฮะถ่ายไว้ถ่ายไว้ที่เดี๋ยวผมจะทำการจับแล้วใส่กระสอบนะฮะพี่ถ่ายไว้ ไม่ยากนะครับ น้องตัวเล็กไม่ตัวใหญ่ จับไม่ยาก เดี๋ยวผมจะจับ หัวเลยนะครับ
จับหัวเลยเหรอพี่
หัวน้องจะตื่นซะก่อน ว่ามันจะวิ่งเข้าบ้านนะครับ
อืม
สัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ไม่มีพิษนะครับ
ฮะ อืม
อะไรดีนะ
คุณระวังนะ
เออ
ไม่ต้องตกใจครับ
วิ่งเข้าบ้านแกล็อกเลยนะ
อืม
น่ากลัวนะครับ สัตว์พวกนี้ไม่มีพิษนะครับ น้องเขาก็จะมาหากิน นะครับ ตอนนี้เขาจะตื่น
เขากำลังหลับอยู่เหรอ
เขาออกไปไหนไม่ได้ หากินฮะตอนนี้นะครับ ไปนะครับ ผมต้องการจะดึงหางก่อน
ครับ
ลากเข้ามาใกล้ๆ นะ ไปเลยครับ อันนี้ก็ทำการเรียบร้อย ต่อ สู้อย่าสู้เนาะ สู้ นะ เอาได้ตัวแล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ต้องแข็งแรงนิดนึง ได้ครับคุณพี่ช่วยโยนผ้าพิเศษให้ผมหน่อย โยนเลยครับ
อึ๊บ
นี่คือผ้าพิเศษเรานะครับวิธีการจับง่ายๆละมุนละม่อมเอาผ้าปิดตาก่อนนะครับ เขาก็จะนิ่งๆอันนี้มองไม่เห็นแล้วเขาก็จะนิ่งๆนะตกใจนิดนึง
อันนี้
คุมตัว การเรียบร้อย นะฮะ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ตอนนี้ บ้านน้องเขาก็อยู่ตามริมคลองครับแบบนี้ครับแต่พวกนี้ ถ้าสู้อะไรไม่ได้เขาก็จะแกล้งตายนะครับ
นะ <coughs>
อันนี้ก็จะนิ่งแล้ว เรียบร้อยนะครับ
มีแกล้งตายด้วยเหรอพี่
แกล้งตายครับตอนนี้เสร็จแล้วพี่ช่วยโยนกระสอบให้ผมหน่อยครับ
โทษนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
เปิดประตูได้ยังคะ
เปิดได้แล้วครับ เราก็ทำการจับใส่กระสอบ เพราะเรามาคนเดียวจริงๆเราก็จับได้คนเดียวก็ได้นะฮะ
ค่ะ
โดยใช้เชือกผูกแต่ว่ามันจะลำบากนะเพราะน้องตัวไม่ใหญ่มากเราก็ใส่กระสอบเข้าเลย
อ๋อแล้วเมื่อกี้หลอกผมว่าตัวนิดนิด
ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้
นี่
อันนี้ขนาด กลางๆ
อ๋อไม่ใหญ่ก็เสียวสันหลัง <laughs> มันหล่นลงมา
ประมาณนี้ เราก็จับโดยการ ครับจับเข้าไปแล้วก็เอามือจับ สอบด้านใน แล้วก็พลิกตัวเข้าไป ด้านใน ตอนนี้น้องนิ่งแล้วเรียบร้อย ถ่ายไว้นะครับถ่ายไว้ นิ่งแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
เห็นไหม เราก็สามารถปล่อยมือได้
โอ้ยโอ้ย
เห็นนะ
โอ้ยหาง
หางทั้งคู่ครับ เรียบร้อยครับ ครับ
โอ้
พี่นะ จับหน่อยใกล้จะได้เห็นนะ ต่อไปแล้วก็ทำการผูกเชือกนะครับ
พวกนี้แข็งแรงเนาะ
ก็แข็งแรงครับสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ที่แข็งแรงพอสมควรนะครับ เพราะว่า
หนูต้องเสียงอะไร
นึกว่าเสียงอะไรเมียตะโกนโวกเวกโวกเวก บอกหนูตัวใหญ่
หนูตัวใหญ่
หนูอะไรวะ
ไอ้คิดว่าหนูนะฮะตัวนี้ก็สัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ที่พิษก็หากิน กินไก่ กิน ของคาวอะไรพวกนี้ครับ
กินหนูพวกนี้แหละ
กินหนูนะฮะกินที่มีเป็นสัตว์กินเนื้อครับ กินเนื้อครับ ฝั่งนี้ก็ มัดสองรอบกันเหนียวครับ เดี๋ยวเรานำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติตามริมคลองเลยนะครับ
ครับ
ริมคลองหรือแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ
โอ้
สุดยอดนะครับ
ประมาณนี้ก็ ปล่อยง่ายนะพี่ ก็เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ก็ปลอดภัยนะครับก็อยู่
ขอบคุณมากค่ะ
ตามคลองครับก็มีไลน์โทรหาเราเบอร์เดียวครับ199ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ